ในระยะเวลา สิบแปด ปีกับ สิบ โครงการที่ผ่านมาเนี่ย คุณสุพจน์คิดว่าลูกค้าประทับใจอะไรในตัวโครงการคะ
ก็จะเป็นแบบบ้านนะครับ แล้วก็คุณภาพ แล้วก็บริการหลังการขายที่เรามีให้ลูกค้า ตลอดจนเรายังให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกนะครับ หรือว่าเปลี่ยนฟังก์ชันใช้สอยต่างๆ ก็อย่างเช่นกระเบื้องนะครับ หรือว่าสุขภัณฑ์ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูดีไหมครับ
ดีค่ะ
ครับ
ที่นี่คือโชว์รูมของเครื่องสุขภัณฑ์ที่ลูกค้าโครงการเลือกซื้อ
ใช่ครับ ที่นี่เนี่ยจะมีสุขภัณฑ์เนี่ยค่อนข้างหลากหลาย แต่ว่าที่ได้มาตรฐานและลูกค้าเลือกมากที่สุดก็จะเป็นของโคเลอร์ เพราะว่าจะมีดีไซน์สวยงาม มีหลายแบบให้ลูกค้าได้เลือก มีชื่อเสียงมานานด้วยนะครับนั้นลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเลือกโคเลอร์เป็นหลักนะครับ
Art Innovation Life by Kohler.
ว้าว ความลับของความอร่อยกับ Pop Secret เพียงอบในไมโครเวฟด้วยความร้อนสูงสุดไม่เกิน สาม นาที Pop Secret ไมโครเวฟป๊อปคอร์นแป๊บเดียวก็ได้เคี้ยวป๊อปคอร์นร้อนๆที่บ้าน
ช้างร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย ให้คนไทยได้ชมการแสดงสยามนิรมิต ซื้อบัตรสองใบ ช้างมอบให้ฟรีอีกหนึ่งใบ วันนี้ถึง สิบห้า ธันวาคมนี้เท่านั้น
Work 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 โทรหนึ่งชั่วโมงแต่จ่ายแค่สามนาที
เอาเอาเอา
Work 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 ไม่ถึงสามนาทีจ่ายตามจริงเป็นวินาที Work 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 โทรหนึ่งชั่วโมงจ่ายแค่สามนาที
ฮะฮะ เอาเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป
All is
โฆษณาอาจจะไม่ work นะครับ แต่โชคดีที่แพ็กเกจเรา work จริงๆ work จาก ดี แท็ สมัครก่อน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
私はあなたが好きで、この地球はあなた愛して。
เลโนริสาหร่าย อร่อยเพลินเกินห้ามใจ
ปกป้องกลิ่นกาย ดึงดูดใจ ใช้ Axe สเปรย์ระงับกลิ่นกาย
แปด เก้า ใช้เดตตอลน้ำยาฆ่าเชื้อโรค มีตัวยาคลอโรไซลินอลใช้ผสมน้ำเพื่อชำระล้างบาดแผล เดตตอลเป็นยาใช้ภายนอก เดตตอลน้ำยาฆ่าเชื้อโรค
อืม อืม กึ๋ย แบบนี้เลยไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
ก็แผ่นมันเป็นร้อย
มานี่ เอ เจ เล่นได้
เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง
เขาดูสะอาดแต่ความจริงแล้วไม่สะอาดเพราะเชื้อโรคแฝงอยู่มากมายรอบตัวเดตตอลไฮยีนใช้ผสมน้ำอาบช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันสุขภาพของครอบครัวถ้าเราไม่ดูแลแล้วใครล่ะจะทำ
บี เอส ซี เหรอคะ ชอบนะ เนื้อแป้งเบามากค่ะ ใสปิ๊งในแบบของนานาเลยค่ะ
บี เอส ซี ที่เคาน์เตอร์ พี เอส และ บี เอส ซี
มีคนเคยตั้งคำถามกับเราว่ากำไรของปตท.กลับคืนไปที่ใคร เราอยากให้ทุกคนรู้ว่ากำไรของกลุ่มบริษัทปตท.กลับคืนสู่คนไทยทุกคน เป็นงบประมาณในการพัฒนาประเทศทุกด้าน และเป็นเงินทุนในการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานในอนาคต เราแข็งแรงเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของคนไทย
ใครที่เตรียมตัวไปต่างจังหวัดต้องฟังทางนี้ครับ ก่อนเดินทางไกลทุกครั้งควรเพิ่มความดันลมยางขึ้นอีก สามถึงห้า ปอนด์เพื่อช่วยความร้อนภายในยางลดลง ความดันลมยางที่เหมาะสมช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่และประหยัดน้ำมันครับ
ฟ้าดินเป็นพยานข้าหุยเจ๋งชอหลิวเฮียงขอร่วมสาบานเป็นพี่น้องกันมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมตาใช่ไหมใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง ข้ามีเงินข้าต้องเป็นพี่
ข้ามีสแตม
มีเงินนับเป็นน้อง มีสแตมนับเป็นพี่
เป็นพี่เพราะสแตมเซเว่นอีเลฟเว่นใช้แทนเงินสดก็ได้แลกซิมโทรฟรีก็ได้สะสมหรือชิงโชคก็ได้แจกสแตมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์และชิงโชคถึงยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
เวลาของคนเป็นแม่ทุกวินาทีมีค่าขอแนะนำใหม่ Dry Pants โดย Dry Pants ผ้าอ้อมที่ถอดง่าย สวมใส่ก็ง่ายสบายๆเพื่อลูกน้อยวัยซน คุณจึงให้เวลาอันมีค่ากับเขาได้มากยิ่งขึ้นใหม่ Dry Pants โดย Dry Pants
ใหม่เพลจสเปรย์ทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ เพียงฉีดแล้วเช็ดก็สะอาดเงางามเหมือนใหม่ ช่วยให้ฝุ่นไม่เกาะป้องกันรอยด่าง เพิ่มกลิ่นใหม่ Pledge Orange
ช่วงเวลานอนเป็นเวลาอันมีค่าสำหรับลูกน้อยและคุณแม่ที่ยุ่งมาทั้งวัน ขอแนะนำใหม่ Dry Pants to Dry Plus ผ้าอ้อมที่ซึมซับตลอดคืนได้ดียิ่งกว่า ลูกน้อยและคุณแม่จึงหลับสบายยาว จนตื่นเช้ามาพร้อมรอยยิ้มของคนที่คุณรัก ใหม่ Dry Pants to Dry Plus
ลองนึกดูว่าอยู่ๆมีคนยื่นโทรศัพท์มือถือให้คุณ ซึ่งถ่ายรูปสวย เชื่อมต่อกับทีวี พร้อมสั่งพิมพ์ภาพได้ แล้วคุณก็ได้รู้ว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น Samsung ดี หกร้อย ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
หน้ามันตบด้วยชีเน่ oil free แต่ปากต้องนี่ชีเน่จูจุ๊บลิปกลอสหอมใส พิเศษ สี่สิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ใหม่ตบจุ๊บตบจุ๊บปากอิ่มสวยด้วยชีเน่จูจุ๊บ
ใหม่ Sunsilk Leave On Moisturizer ให้ผมคุณอยู่ทรงสวยอย่างเป็นธรรมชาติตลอดวัน ที่สำคัญไม่เหนียวเหนอะหนะ
ขนมอบกรอบใหม่จากไวไวคุลิคุลิ มันดิรสหัวหอมกระเทียม
ประหยัดยกกำลังสองเมื่อซื้อน้ำมันหล่อลื่น Performa แก๊สโซฮอลวันนี้ แถมคูปองส่วนลดเติมน้ำมันเบนซิน พี ที ที แก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า plus มูลค่า หนึ่งร้อย บาท หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
นี่คือทุเรียนชะนี ได้กลิ่นชะนีไหม ลองดมดูดิ ได้กลิ่นไหม ที่คุณไม่ได้กลิ่นชะนีตอนนี้ก็เพราะว่า ทีวีของคุณอมโบตันมิ้นบอลที่ผสมสมุนไพร
เปิดผิวใสของสาวซ่าให้สวยซักด้วยเบลล่าเบลล่าครีมช่วยป้องกันฝ้าด้วยคุณค่าจากธรรมชาติเบลล่าเบลล่าเพื่อสาวซ่าท้าแสงแดด
คุณแม่ครับผมลืมกระเป๋าครับ
ใครก็มีพลังเทอร์โบได้
พ่อ เอากระเป๋ามาให้แล้วครับ
จักรยานเทอร์โบชีวิตติดเทอร์โบ
ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนใจ
ทำไมกลับมาเหมือนเดิมอ่ะจะกระโดดน้ำไปตัวยุ่ยเลย
ก็แกลองชิมอ่ะอย่าโดดอย่าโดดฉันสัญญาฉันสัญญาเลยกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะ
อร่อยไม่เหมือนใครเพราะนมตรามะลิขาวข้นหวานมัน
ผมเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่รถยนต์อย่างสม่ำเสมอครับถ้ามีเวลาว่างก็จะนำรถเข้าศูนย์ตรวจเช็คอยู่เป็นประจำความดันลมยางที่เหมาะสมช่วยให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นและช่วยประหยัดน้ำมันครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมตรวจเช็คลมยางเป็นประจำนะครับ
สามสิบปีแล้วเพื่อนก็ยังอยู่กับผมเพราะผมใช้ Castrol จี ที เอ็กซ์ Pickup ที่มีสาร synthetic ได้พิเศษซื้อ Castrol จี ที เอ็กซ์ Pickup ขนาด หก ลิตร รับฟรีอีก หนึ่ง ลิตรก่อน สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
รอคอยเธอมาแสนนาน
หายใจเข้าก็หาเธอ หายใจออกก็หาเธอ
ใจจะขาดแล้ว
โอ้โอ้ละนอนน้องรอดีดี เรื่องคนอย่างนี้ต้อง
รอสนุกขึ้นถ้ามีเพลงให้ฟังระหว่างรอสาย Calling Melody กดดอกจันเจ็ดแปดเก้าจาก เอ เอ เอส Mobile Life
โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน
อยากกินอะไรใหม่ๆ
ต้องเจอข้าวเ
คนอร์ก้อนปรุงรสข้าวแค่ใส่ตอนหุงทุกครั้งข้าวสวยธรรมดาก็อร่อยไม่ธรรมดาทุกวัน
ข้าวกระเทียม
คนอร์ก้อนปรุงรสข้าวกระเทียมอร่อยกับจานไหนๆได้ทุกวัน
เรื่องจริงที่ผู้หญิงอยากเล่า
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเชื่อนะคะจนมาลองใช้เองก็เลยรู้ว่า Total Effect Serum เนี่ยช่วยลดริ้วรอยได้เร็วดีค่ะ
เพื่อนๆงงว่าเอ๊ะหายไปไม่นานเจอกันก็แทบไม่เห็นจุดด่างดำแล้วนะคะ
เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงที่แลก Total Effect Serum มาลองพบว่าเป็นผลิตภัณฑ์ลดริ้วรอยที่ดีกว่าที่เคยใช้มาช่วยลดรอยแห่งวัยทั้งเจ็ดประการ
ผิวสวยรอไม่ได้ก็ต้องขวดเนี้ยค่ะ
Total Effect Serum ให้คุณรักผิวยิ่งกว่าที่เคยรัก
คุณล่ะจะคิดให้เป็นอะไร ที ซี ที ซี ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบชั้นหก ดีเอ็มโพเรียม
คิดถึงอีฟง คิดถึงอีฟงคิดถึงอีฟงคิดถึงอีฟงอยากไปอีฟง
โออิชิกรีนที ชาเขียวแท้ ต้นตำรับ
ธรรมดา ถึงเวลาดูแลตัวเอง right now กินพอดีพอดี ออกกำลังกายด้วย และอย่าลืมเลือกแต่สิ่งดีๆให้ตัวเอง
กุ้งกิ้งโฟมีสิ่งดีๆพร้อมเสิร์ฟ
รีดผ้าไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไปเตารีดไอน้ำใหม่จากทีฟาลเพราะหน้าเตารีดดูเรเลียมใหม่ที่ทนทาน รีดลื่น เรียบ ง่าย รีดง่าย รีดเรียบ รีดทีฟาล
ยกเลิกทรีทเมนต์หน้าเหรอคะ ไปไหนกันหมดเนี่ย เคล็ดลับเผยผิวขาวเปล่งประกายอย่างผู้เชี่ยวชาญ เป็นของคุณ วิตามินรวมในพร White Beauty Detox ช่วยลดจุดด่างดำ ผิวดูขาวเปล่งประกายขึ้น จุดปรนนิบัติผิวโดยผู้เชี่ยวชาญ
เลิศนะ ใช้ Pond's White Beauty Detox แล้วค่ะ
สองสูตรใหม่ สองความต้องการผิว
ประหยัดยกกำลังสองเมื่อซื้อน้ำมันหล่อลื่น Performa แก๊สโซฮอลวันนี้ แถมคูปองส่วนลดเติมน้ำมันเบนซิน พี ที ที แก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า plus มูลค่า หนึ่งร้อย บาท หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เธอปล่อยมุกได้สุดยอด ดังเป็นพลุแตก แล้วเอเลนก็กลายเป็นดาราตลกคนโปรดของอเมริกา เมื่อเธอสร้างความสะเทือนครั้งใหญ่กับการประกาศตัวว่าเป็นเลสเบี้ยน พร้อมควงแฟนสาวคนดัง และประสบความสำเร็จในงานแบบหายห่วง ในโชคดีที่เกิดมาเป็นเอเลน วันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Modernine ที วี สนับสนุนโดย Revitalift White Essence จาก L'Oreal Paris